เฮ้ยคนนั้นทำอะไรวะ เฮ้ยกล้าเตะลูกบอลกูเหรอวะ
เออเออเหี้ย เห็นพวกกูนะเว้ย เห็นพวกกูไอ้สัสมากล้าได้ไงวะ
เออ เตะไอ้เตะต้องลูกบอลวะโสโปรกอะ
เออโสโครกเหี้ย
เออเฮ้ย แม่งลูกบอลสกปรกเลยวะ เล่นยังไงวะทีนี้ อย่างนี้ต้องดูหมวกกระทืบมัน เฮ้ยดูหมวกกระทืบมันนี้ สมหน้าว่ะ เฮ้ยพวกเรามันสลบแล้วว่ะ เพื่อน ฮัลโหลเพื่อน
โอเค
เฮ้ยมันสลบแล้วว่ะ
เออเหี้ยไอ้หนุกละ
เออไปเล่นลูกบอลกันว่ะขอเช็ดลูกบอลก่อนอีสุกปกว่ะ
กระโปงเหี้ย
เออ เฮ้ยเพื่อนเราทำความสะอาดลูกบอลเสร็จแล้วไปเอ้ย เตะเลยเดี๋ยวเรานั่งพักก่อนไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ลูกบอล เราชอบนั่งเลยเองเลยลูกบอลนะ เฮ้ยพวกเรามาดูไอ้นี่ดิ เฮ้ยมีปัญหาอะไรวะ มึงมาโรงเรียนแล้วมึงทำไมมึงต้องมาโรงเรียนด้วยวะกูไม่ชอบมึงเลยอะใช่ไหมเพื่อน
ใช่
เออมาไหมวะโรงเรียนมึงมาก็โดนกระทืบดิ
เออมาทำเหี้ยอะไรวะโรงเรียนเนี่ย
เออไอ้เหี้ย
นี่
เวลาตอนถ้าเที่ยงถ้ามึงเวลามึงรับประทานอาหารตอนเที่ยงอะมึงแดกข้าวหมานะ
เออมันต้องแดกข้าวคนแดกข้าวหมาไปถือ
เออเออเฮ้ยเพื่อนมาดิดินี่ ดูดิเฮ้ย
ดูดีเด็กก็พูด
ทำไมมึงเป็นแบบนี้วะ
เออเหี้ยกวนตีน
เออ
อยากแดกข้าวหรือตีนวะ
เออ
แล้วนั่นคนละไว้ จำพวกกูให้ดีๆนะไอ้สัตว์
เออโคตรโง่เลย
อย่าเล่นเล่นผิดอารมณ์นะเหี้ย
ต่อย แกล้งเฮ้ยมันแกล้งนอนไปบนพื้นน่ะตรงนี้มันคันนะถ้านอนตรงเนี้ย
คือถ้านอนตรงนี้มันคันหน่อยนะ
เออ เฮ้ยพวกเราไปดีกว่าไม่อยากยุ่งกับไอ้โง่อะคนอะไรก็ไม่รู้กระจอกอ่ะ
ดีกว่า เออไปไปไป นะว่าทำไม
มันมาหาพ่อมึงเหรอ
เหี้ยมึงยังมีอะไรอีกวะจะเอาอะไร
เก่าเหรอมันเก่ามาก
ก็โห
ไปหาไอ้เด็กไหมก็
เอ้ยเด็กใหม่อ่ะ เด็กใหม่อ่ะ เฮ้ยทำไมนายไม่ออกจากโรงเรียนวะโอ้ เฮ้ยทำไม ย้ายมาโรงเรียนทำไมไม่มีประโยชน์เลยย้ายมาก็เป็นภาระเหมือนเดิมอ่ะ ย้ายมาเรียนที่นี่ก็มีประโยชน์ไม่มีอะไรเลย
อ๋อแล้วก็โรงเรียนนู้นนั่น พ่อเราไม่ให้มาอยู่แล้วพ่อเราก็มาให้ย้ายโรงเรียนนี้แทน
เห็นหน้าแล้วหน้ากระทืบอ่ะไป
เอา ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วอะ
เฮ้ยพวกเราไปเตะบอลดีกว่า นะดูทรงน่าจะไม่ไหวไป
โอ้ทำไมต้องยืนแต่งตัวเหมือนกันเลยวะเนี่ย
ไปเตะบอลเตะบอลเตะบอลกันเพื่อนเตะบอลกัน
โอ้ยได้
เฮ้ยเราขอเล่นบอลได้ไหมวะ
เอ้ยไม่ได้ว่ะนายมันกากเกินที่จะอยู่แก๊งพวกเราได้ว่ะ พวกเรากระทืบมัน เอ้ย
โอ้ ยังไม่เจ็บยังไม่หลับ
ไม่เจ็บไม่หลากจำไป
เอาไปแล้ววิ่งหนีแล้ว
ตามไป เลย
เจ็บหนักเลย
ลุมมัน แม่ของเองชื่ออะไรวะ
เฮ้ยมันถามแม่ชื่อเราไหมวะเราไม่บอกหรอกว่าแม่เราชื่ออะไร เฮ้ยบอกก็ได้ แม่เราชื่อฝ่าย
โอ้ยชื่อโคตรตลกเลย เฮ้ยพวกเรากลับไปเตะบอลดีกว่า พวกเรากลับไปเตะบอลกัน
มีฉลาวด้วย วิ่งไม่ได้ไปป้า
ไอ้ว่าไอ้ไฟ
เฮ้ยมึงกล้าเรียกชื่อแม่กูเลยเหรอวะ
กล้าดิทำไมจะไม่กล้าวะ กลับบ้านไปฟ้องแม่เลยไป ไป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 
ไป
ไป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 
โอ้ พูดแล้วว่ะ เอาวิ่งไปไหนละ
ไปวิ่งตามไปวิ่งตามไป จะหนีทำไมวะไอ้ แม่ชื่อไฟ